ไอ้นี่ไงตัวหนึ่ง เอาละฮะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเอก Channel นะฮะก็ อ่าวันนี้จะพามาดู นักเรียน น้องแรงระไง เข้ามาดูสวนสัตว์ศรีสะเกษ โอ้โหบรรยากาศคึกคืนมากเลย ตื่นตาตื่นใจมากโอ้โห อย่ายื่นมือเข้าไปนะอย่ายื่นมือเข้าไปนะ อ่า อย่ายื่นมือเข้าไปซีโน่ออกมา เฮ้ยเฮ้ย ออกไปออกไป เอออย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้เดินออกมา อ่า
ไม่เอาไปถ่ายรูปให้ทีหลังนะ
ต้องแนะนำให้ออกมานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เกิดอันตรายแก่น้องๆดูสิห้อยโหนสุดยอดเลย อ่า ถ่ายให้แล้ว อ่าเหมือนได้เจอเพื่อนนะฮะเหมือนได้เจอเพื่อนเลย อ้อหน่าเว้ยพ่อมูที่ล่ะ พ่อมูพ่อมู อ้าวเดินหน้าไปยังอีกเยอะยังอีกเยอะ อีกเยอะ อันนั้นคือมันนอนอ่ะอ๋อไม่ใช่ มันนอนหรือมันตาย
มันตาย
ตายป่ะ อ๋อ ตายฮะ เดินไปข้างหน้าเลย ข้างหน้าอีกเยอะ
ไม่เยอะ
เยอะ นี่ไงชะนี
ตัวนี้น้อย มาเป็นหมูกันบอ
เพื่อนกาแฟ เพื่อนบุ๋มบิ๋มแล้วก็เพื่อนนุสลา นี่นะเพื่อนเขานะฮะ
จับมือ อยากจับมือ
ไปจับมือแน่จังไหน
โอ้แม่หนูมีหนูแบบนี้นะ อุ้ยอันนี้ยังวะ
ฝั่งนี้ก็เดินไปได้แล้วนี่
อู้ ด้านไหนที่หู
บอก มันคืออะไรตรงเนี้ย
โอ้ย
มันตัวอะไร
หนู หนูตะเภา หนูอยากถ่ายนุ่ม เออของยังนี่ เฮ้ยหาต้นยังอ่ะ เป็นหมูเฮาบอ หูเฮาเบิดเลยนั่นนกยุง
เฮ้ยระวังกัดเนอะ เอานก
สิขอไปเบิ่งคู่กับบ่ให้หนูเบิ่ง
นกยุงไง
เอาโอ้ย
ยุงจะกัดยุงจะกัด
เอา
ไปที่หลังไปเบิ่งที่หลัง
อีหยังเนี่ยคู่ ไปปะ
โอ้ยแลนอันนี้เลยเปล่านี่ พูดนะแล่นกันหลายสายเลยปุ๊บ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 ปับเลย ไผสิไป
หนูสิตามครูไปหนูสิตามครูไป
ผู้จิการละคู่เมื่อย
มอ โอ้นั่นไปคืนอีหยังกันนันบุกอยากไปอยากไปไปบ่ไปบ่
ผู้กัน เออ ผู้เมื่อยแล้ว
มันมีควายมันมีควายเจ๊ควายเจ๊ควาย
ไปเฝ้าไปเฝ้าไป